สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ลักษณะโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมังกรสมบูรณ์พูนสุขเลยค่ะ ชาวมังกรทั้งหลาย เริ่มต้นดีนะคะ เรื่องเงินมีสิ่งดีๆ สิ่งที่ใช่ เรื่องการหารายได้มีตัวช่วย อยู่ที่มังกรจะเลือกถูกหรือเปล่า เรื่องเงินเรื่องแรกในสิ่งดีๆ ในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าการงานงานเยอะงานหนักมังกรจะทำงานไม่ทันด้วย เป็นทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ ดาวศุกร์เดือนนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนวินาศ ก็คือมังกรจะทำงานหลายอย่างหลายประการ ถ้าเป็นนักธุรกิจจะมีโอกาสจากลูกค้าเลือกให้ถูกนะคะ งานไม่ทันโอกาสของความเสียหายก็จะเกิดขึ้น ดาวเสาร์มังกรเดินหน้าอยู่ในเรือนการเงิน ด้วยโชคชะตาเข้าข้างมังกรต้องมีพลังงานบวกและพลังงานชีวิตที่ดี การงานไปได้สวยนะคะในเดือนมกราคมนี้ ทางด้านการเงิน action มาก มีการลงทุนร่วมด้วย บางคนอยากติดต่อธนาคาร เรื่องขอสินเชื่อ ขอทรัพย์สินทรัพย์ใหญ่ติดต่อไว้ก่อน หน้านี้เดือนนี้พร้อมสับเลยนะคะ จัดการได้เลยมีโอกาสดีเรื่องการเงิน มีโอกาสยาวตั้งแต่มกราคมถึงสามถึงเมษายนใครมีปัญหาก็ปรับโครงสร้างหนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ความรักมีการมองส่องคนที่มีคู่ อยากทำอะไรด้วยกันสถานะอย่างไรบางคนขอแต่งงานแล้วจะคิดมีบ้านจริงจังมีชีวิตวางแผนอนาคตข้างหน้า คิดจะมาร่วมหอลงโรงอยู่ด้วยกันครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กได้หมดเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่จะต้องไม่คิด ปลีกวิเวกในลักษณะที่บ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ นี่เป็นสิ่งที่จะทำให้ขัดต่อดวงชะตาเลย มันจะไปไม่รุ่งโชติช่วงชัชวาลเท่าที่ควรนะคะ มันขัดอยู่ อิสตรีนี่แหละค่ะ จะเป็นตัวทวงให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ไปไม่ค่อยถึงดวงดาวสักเท่าไหร่สำหรับคนมีคู่ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ จะสำหรับคนโสด มองมองอยู่ไม่อยากจริงจังกับใครจัดการกับชีวิตตัวเองไปก่อน ก็คือไม่อยากจะมีคู่เลยอะค่ะสำหรับคนโสดนะคะ เบื่อเบื่ออยากอยากประมาณนั้นนะคะ สรุปแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้โอกาสเยอะมาก มังกรไม่ได้เดียวดายแล้วค่ะจะต้องมีการติดต่อร่วมด้วยอะไรกับใครเยอะไปหมดเลย connection ดีมาก มังกรต้องเปิดโอกาสเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะสำหรับเดือนมกราคมนี้ สมหวังสำเร็จอย่างแน่นอนหมออ้อยขอเอาใจช่วยชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรแก้เคล็ดเสริมดวงชะตานะคะสำหรับเดือนมกราคมนี้ไถ่ชีวิตโคกระบือสัตว์ใหญ่ค่ะหรือว่าทำบุญให้กับสัตว์สัตว์ทั้งหลายหมาแมวที่ให้อาหารช่วยเหลือ อะไรประมาณนี้นะคะสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะเป็นบุญกุศลมากมายหนุนดวงชะตาหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาช่องทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะติดตามชมได้สามช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหมอได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี ปุญญวัฒน์ ดอท ออย ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นร่ำรวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสมหวังสำเร็จคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะมากองตรงหน้าสวัสดีค่ะ